เราครับ User PROXIE
สวัสดีครับขอบคุณทุกคนครับ
ยืนยังไงดีที่จะไม่บังน้องๆอะฮะ อ้าวเดี๋ยวให้ PROXIE แนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการเดี๋ยวให้ซับนงซับหน้ากันให้เรียบร้อยนะครับ
อ่า
อ่าเชิญเลย take moment นี้แหละแฮชแท็กของเรานะพี่แชมป์ห้ามพลาดเลย
ครับผม แก๊ง Guardian
ถูกต้องแก๊ง Guardian นะ
นี่ครับนี่คือนี่พวกเขาเนี่ยมารับบทเป็นแก๊ง Guardian ของเราวันนี้
ใช่แล้ว
ใช่ครับผม
นะฮะ
แนะนำตัวกันดีกว่ามา
ไม่แน่ใจว่าแก๊งแก๊งนี้ผ่านหรือเปล่าครับที่เขามาออดิชั่นเมื่อกี้ครับแก๊ง
พร้อมนะ
Guardian นี้แก๊งนี้ดีใช่ไหม
โอ้โห
ครับผมก็ตอนนี้ข้างหลังเราจะเป็น Guardian of the Galaxy ใช่ไหมครับผม
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ Proxy of Dreamer Society ครับทุกคน ฝากด้วยฝากตัวด้วยครับ
เขาไม่ธรรมดา
ผมก็ไม่คิดว่าไม่คิดว่าพี่คิมจะเล่นจริงๆ
ผมอุตส่าห์คิดมา
อันนี้อันนี้คือคนอื่นก็ไม่รู้ใช่ไหมมุกนี้
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เลยครับผม
แต่ว่าแอบอยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันนะตอนที่แอบเล่นเล่นจริงด้วยดีมากอ้าวให้แต่ละคนแนะนำตัวเลยครับเชิญเลย
โอเคครับผม
เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับโชกุน PROXIE ครับ สวัสดีครับวง PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับการ PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ สวัสดีครับกรณ์ PROXIE ครับ
อ่าอย่านะอย่านะ
ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง
อย่านะ อย่านะ
แต่แค่จะบอกพี่แชมป์งี้ว่าตอนที่น้องๆขึ้นมาแต่ละคนคือแบบรู้สึกไม่ดีเลยอะ
ยังไงฮะยังไง
ความรู้สึกดีๆมอบให้กับ PROXIE หมดแล้วไง
โอ้ย
ใช่ไหม โอ้โห USER โดนใจกันไป เออ
ยิงเก่งแค่ย่อยแล้วอะ
เออไม่แต่จริงๆนะอย่างที่พี่แชมป์บอกเลยนี่ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแก๊ง
ใช่
ที่ represent Guardians of the Galaxy Volume สามได้ดีมากเนาะ
ถูกต้องครับ ทั้งหน้าตาดีความสามารถก็เหลือล้นที่สำคัญมีความซนอยู่ด้วยอ่า
เออแต่จะว่าไปต้องขอทักเรื่องเพลงหน่อย
ครับผม
เพราะเมื่อกี้เพลงแรกเราคุ้นกันอยู่แล้วนั่นก็คือเพลง
คนไม่คุย
คนไม่คุยถูกต้องแต่ว่าเพลงที่สองเนี่ยสิอันนี้ไม่ใช่เพลงของ PROXIE ไง
อ้าว เพลงอะไรครับ
เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ Guardians of the Galaxy ภาคแรกครับ
อ่า
เออ
คำเลย
ชื่อ
ชื่อเพลง
Come and Get Your Love ครับ
Come and Get Your Love
หลายๆคนอาจจะคุ้นหูกันอยู่แล้วใช่
ครับผมมามาตอนต้นของหนังภาคแรกนั่นเองเป็นเพลงแรกที่ทำให้เราได้รู้จักกับ Guardians of the Galaxy นั่นเองนะครับกลายเป็นเพลง
เออ
signature เลยก็ว่าได้
เนอะเป็นแบบเพลงที่แบบว่านึกถึงเพลงนี้นึกถึง
โอ้
Guardians of the Galaxy เลย
แต่ใครจะไปคิดว่าอยู่กับ PROXIE ก็ดีเหมือนกัน
ใช่
เออผมชอบมากชอบมากเมื่อกี้
ลงตัว ลงตัวลงตัว
ผมแฟนในฐานะแฟนหนังแบบเมื่อโชว์เมื่อกี้ดีมากครับขอบคุณ
เออ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
มากครับครับ
อ่ะงั้นขอถามกันหน่อยในฐานะวันนี้แน่นอนเราอยู่ในงานของแบบว่า Guardians of the Galaxy ของ Marvel Studios นะฮะชอบตัวละครไหนใครก็ได้จากเรื่องอะไรก็ได้นะอยากถามแต่ละคนอ่ะ
อ่า ในใน Marvel Cinematic Universe นะครับผม
ใช่ในจักรวาลของ Marvel Cinematic เลยครับ ใครจะเริ่มก่อนดีฝั่งนู้นไหมอ่ะได้เลย
ด้านนู้นเลยฮะรู้ไหมฮะ
คุณก็ชอบในนี้เลยครับ I am Groot ครับผม
เฮ้ยดีดีดีชอบขอแบบว่าขอคำตอบแล้วก็ด้วยมีมี character หรือจะเป็นท่าของ character นั้นๆก็ได้
ขอขอมี character นิดนึงแบบคนนี้ เพราะว่าคนนี้เขาสร้างมาตรฐานไว้แล้ว
เออเมื่อกี้ดีเมื่อกี้ดีขออีกรอบได้ไหมบางคนอาจจะถ่ายไม่ทัน
ใช่
ถ้าชอบตัวละครไหนโชกุนเลือกใครฮะ
ผมชอบ Groot ครับเพราะว่า I am Groot
น่ารักน่ารัก
ไม่เป็นเป็นกรูทน่าเป็นกรูทตอนเด็กไงกรูทตอนเด็ก
ดีดี
กูตอนเด็กฮะ
อ่ะโซนไวโซน
ครับ แล้วคนต่อไป
คนต่อไปคนต่อไปอองรีครับมา
อย่าบอกนะว่า keep character อยู่อะ
อ๋อเขาเข้าเขาเข้า character อยู่อะ
เฮ้ยองลีหายปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
องลีหายปะ
อันนี้เขาแนะนำตัวละครอยู่ ใครดูหนังมาเวลจะรู้ เขาแนะนำตัวละครอยู่ แกรกใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่ครับผมชอบ Drax
อ่า
เออ
ครับ ไม่มีใครมองเห็น
เมื่อกี้ยืนดูเอ๊ะสมาชิกในวงหายไปไหนหนึ่งคนมองไม่เห็น นี่
แต่ดีมากดีมากเหมือนอยู่นะ
เหมือน
เยี่ยม
ถ้าไม่เห็นคือเหมือนเลยเมื่อกี้ไม่เห็นจริง
<laughs> อ้าวเราไปกันต่อครับผม
อ่าของคิมชอบ Iron Man ครับผม ใช่คือส่วนตัวเนี่ยรู้สึกมีความผูกพันกับ
เออ
Iron Man มากครับเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะคือคิมอ่ะเป็นคนที่อาจจะเล่นคนเดียวแล้วก็มีจินตนาการสูงใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ยของขวัญวันเกิดชิ้นแรกๆที่คุณแม่ซื้อให้ครับคือกางเกงขาสั้นลาย
ครับ
Iron Man ครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเวลาสมมติว่าคิมกำลังจินตนาการว่าตัวเองเป็นซูเปอร์ฮีโร่อยู่ใช่ไหมครับแล้วบางทีภาพ Iron Man ไม่ชัด
อืม
นี่ฮะมองกางเกงปุ๊บอ่ะไปต่อได้แล้ว
เออ
บินโบยบินในอากาศได้แล้วครับผม
ทำท่ายิงเลยพี่
เป็นไอรอนแมนต้องโพสท่ายังไงครับ
ยังไงฮะ
ท่าบินท่าบินเออ
สมมุติว่าลอยสมมุติว่าลอยเออสมมุติว่าลอยอ่า
เออว่าลอย อ่า
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหม
ได้นะพี่กิมผ่านนะ โอเค
มาตรฐานเริ่มสูงไปเรื่อยๆนะฮะในแง่ความตลกนะฮะความตลกนะฮะ
ใช่แล้ว <laughs> เอาให้เหมือนเอาให้เหมือนพี่การตอบมา
ของผมเป็นเอ่อกัปตันอเมริกาครับ
เฮ้ย
โอ้ อันนี้มีความเป็นผู้นำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
อันนี้คือเข้า character เลยนะครับ
เข้าเข้าเลยเข้าเลย
โอเคครับของผมน่าจะเป็นซีนของภาคแรกภาคแรก
โอ้ทุกคนต้องแหวกให้
เขาจะแบบว่า
ต้องแบกให้
เขาจะแบบ I can do this all day
เย้ ดี ดีผมผมเชื่อว่าถ้าคุณเล่นแบบเมื่อกี้แถวนี้ก็ได้ทั้งวันเหมือนกันครับผม
เฮ้ยมัน
ไม่รอดครับไม่รอด
เริ่มมาเป็น dialogue แล้วแล้วก็มีซีนในหนังเลยด้วย
เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ค่อยกดดันเลยนะวิกเตอร์นะ
สบายเบอร์ครับ
เออ
สบาย
เอ่อผมชอบ Black Panther ครับ Black Panther
Wakanda forever เย้ ฮึกเหิมฮึกเหิมเห็นความฮึกเหิม
ดีดีดี ชอบชอบนี่คือแบบหลบให้แบบว่าทางนี้ได้ถ่ายเต็มที่นะผ่านไหมผ่านไหม เยี่ยมมากกดดันไหม
มากครับ
<laughs> สบายสบายก่อนสบายสบาย
ครับ ของกรก็เป็น Star-Lord แล้วกันครับ
เอ้
อ๋
อ่า
ย
เพราะว่าคิดว่านอกจากแบบชอบฟังเพลงเหมือนกันแล้วเนี่ยแบบรู้สึกแบบเกรียนเหมือนกันครับ
อ
ไหนเกรียนเกรียนยังไงครับ
เป็น เป็นเด็กเกรียน แค่นี้พอครับ
เออ
พอพอไหมครับโทษนะครับพอไหมครับ
พอไหม ฝั่งนี้เมื่อกี้ผมเห็นเลย เก็บไม่ทันเก็บไม่ทัน
พอไหม
เอาใจยากนะเนี่ย
ไม่จะจะบอกทุกคนว่าเป็นการเดียนพิทักษ์จักรวาลไม่ค่อยถนัดแต่ถ้าพิทักษ์หัวใจทุกคนเนี่ยถนัด
เราก็เตรียมมาเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยเออ
ขอ
พี่ติ๊กสอนมาดีนะ
ขอขอ reaction พวกเราหน่อยทางนู้นทางนู้นเขามาแรงมากทางนู้นเขามาแรงมากต้องต้องเห็น
เออ
reaction ฝั่งนี้นะเมื่อกี้
เขินแหละเขินเขิน
เขินเขิน เขินมากมุกเสี่ยวมาก
เขินเหรอเขิน
โอ้เป็นไงบ้าง user จัดเต็มไหม น่ารักไหม เมื่อกี้เขาบอกเอาใจยากแต่ user ฝากบอกว่าแต่เอาใจไปเลยนะฮะ PROXIE เยี่ยมยอดมากๆเมื่อกี้ได้รู้แล้วว่าชอบ character ไหนที่สุดในจักรวาล Marvel ถูกไหม
ใช่ ครับผม
มาพูดถึงเรื่องนี้ Guardians of the Galaxy พี่แชมป์มีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญเหมือนกัน
ถูกต้องครับจริงๆนอกจากเจ้า Rocket ที่เรารู้จักกันแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
บนโปสเตอร์เนี่ยมีตัวละครใหม่ตัวหนึ่งนะฮะชื่อว่าคอสโม น้องคือน้องหมาที่หน้าตาคล้ายๆกับน้องจุ้มเหม่งอ่ะ
เอ้ย
เออแล้วแล้ววันนี้บังเอิญมากที่จะอยู่ Walt Disney เนี่ยและ Marvel Studio เนี่ยเขาเชิญคุณแป้นครับแม่ของน้องจุ้มเหม่งมาด้วยดังนั้นเราไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ
ครับผม
อยากเชิญคุณแป้นนะครับผมขึ้นมาแบบทักทายกันข้างบนหน่อยครับ
ปรบมือให้กับคุณแป้นด้วย
อ๋อ คุณแป้นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทางนี้เลยครับทางนี้เลยครับ
สวัสดีครับ คุณแป้นอ่ะเดี๋ยวมีไมค์ให้นะฮะ
แป้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับคำถามผมไม่ยากเลยครับเป็นเป็นไงบ้างครับที่ได้เห็น
คุณแป้น
เพื่อนของจุ๊มเหม่งมีบทบาทในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีอย่างนี้ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ รอตั้งแต่ จริงๆแล้วเป็นแฟนมาเวลอยู่แล้ว
โอ้
ใช่แล้วก็ดูกาแล็กซี่ตั้งแต่ซีซั่นแรกตั้งแต่เวอร์ชันแรก
ไม่ใช่
ตั้งแต่แล้วก็มีคอสโมก็เลยแบบลุ้นอยากดูว่าจะมีอะไรตื่นเต้นมากในนั้น แล้วก็ลุ้นว่าอีกหน่อยอนาคตเผื่อจุ๊มเหม่งจะมี
จะมี
ซีน
จักรวาล Cinematic Universe กับเขาบ้าง
เจอแล้วก็แบบว่าติดต่อมาอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้สามารถประชาสัมพันธ์ได้เลยนะฮะสมมติถ้าแบบว่าเนี่ยสนใจสามารถไป
ใช่ใช่ เผื่อมีซีนให้จุ๊มเหม่งในหนัง
เออมีแบบสักซีนสองซีนไปร่วมเล่นหนังได้ไหมฮะ
เออ
ได้ได้
เออ
แล้วถ้าให้พากย์เสียงนี้ได้ด้วยไหมครับ
จุ้มจุ้มก็ไม่แน่ใจ
คน
โอ้ยลองฟังสดๆบนเวทีนี่แหละ
ผมทนไม่ไหว ผมทนไม่ไหว
เออ เอายังไงดีอะคือ จังหวะต่อไปนี่ต้องต้องต้องซีนเขาแล้วไหมอะใช่ไหมใช่ไหมทุกคน PROXIE เห็นว่าเป็นแฟนๆของจุ๊มเหม่งด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
น้องน่ารักมากเลยนะ
ใครใครเป็นแฟนจุ๊มเหม่งสุดยอมรับมาซะดีๆยกมือ ยกมือขึ้น
ทุกคนมาฮะทุกคน
ทุกคนทุกคน
จริงพวกเราติดตามจุ๊มเหม่งทุกคนเลยครับแต่ว่าวิกเตอร์น่าจะแบบว่าอยากเจอจุ๊มเหม่ง
อยากเจอที่สุดเลยอยากเจอที่สุด
หรอ เอาถ้างั้น
เก็บเก็บอาการอยู่นะ
เออ
อาการอยู่ครับ
เก็บอาการอยู่
ไม่ไม่ต้องเก็บอาการแล้วคนมากันเยอะขนาดนี้ PROXIE มาทั้งวงขนาดนี้จุ๊มเหม่งอยู่ข้างหน้าขนาดนี้
ชวนเลยชวนเลย
จริงเลยครับ
ไอโยจุเมงไอโยจุเมงจุเมง
น้องชุมเมง ชุมเมงแล้ว
จุเมง
หาใครลูก
โยโยโย
ได้ไงได้
จุ้มเหม่งมีอะไร
ต้องให้คนพูดป่ะว่าใครพูดจุ๊มเหม่งมีอะไรได้
โอ้
ลองดูลองดู
จุ้มก็ไม่แน่ใจ
อ่า
โอ้ย
โอ้ยซีนแบบได้เลยอยู่ด้านหน้า center ด้วย
โพสเหมือนโปสเตอร์เลย
เหมือนปล่อยคิวเหมือนปล่อยคิว เฮ้ยรูปนี้ต้องมาเฮ้ย น่ารักมาก
จุ๊มเหม่ง
น่ารักมาก
จุ้มเหม่งจุ้มเหม่งมีอะไรจุ้มเหม่ง จุ้มเหม่งมีอะไร
จุ๊มเมงอย่าโดนนะลูก
ตอนนี้บนเวทีเสียงเปลี่ยนทุกคนเลยครับ
โอ้ย
ตายแล้วลูกเอ้ย
แล้ววิกเตอร์วิกเตอร์ลองจุ๊มเหม่งมีอะไรให้หน่อยได้ไหมครับ
จุ๊มเม่งมีอะไร จุ๊มเม่งมีอะไร
เออ
ลิ้นลิ้นให้แล้วนะฮะรีบให้นะฮะ
ได้
ให้เร็วๆ
ให้เลยค่ะ
โอ้ย
ไม่เห็นเลยอ่ะ
มาเร็วมาเร็วไม่ไหวแล้ว
น่ารักมาก
ทางนี้ไม่ไหวแล้วพี่
โอ้ย
มาครับ ผมเวทีนี้อยู่ได้นานสุดกี่นาทีนะฮะผมขออยู่ตรงนี้นานๆได้ไหมฮะ
เออจริงๆแล้วนะเพราะว่าน้องจุ๊มเหม่งก็ต้องไปเตรียมตัวดูด้วย
ใช่ใช่
Guardians of the Galaxy โอ้ยน่ารักจัง โอ้โห ดูซิดูแบบว่า รักใคร่กันเรียบร้อยแล้ว รู้จักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น่ารัก น่ารัก take ไปเลย moment นี้ take ไปเลย โอ้ย
สนิทกันเรียบร้อยแล้ว โอ้ย
จุ๋มเหม่งครับ เล่นให้ครบทุกคนเลยนะ มาถึงตรงนี้ด้วย <laughs> วิกเตอร์เล่นยัง เอาแล้วแล้วเหรอเหรอ
ใครมีหนมก็รับหมด
อันนี้คือนี่คือต้องอย่างนี้เลยใช่ไหมขอสอนเราหน่อยฮะโอกาสมาแล้วจุ๊บเหม่งหนีครับ
อ๋อ ความลับแบบเลือกได้นะ
ไปแล้วไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
จุ๋มเหม่งลูก
จุ๊บเองอิ่มแล้ว
จุ๋มเหม่งยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งนะลูก
จุ๋มเหม่งรู้คิว
จุ๋มเหม่ง จุ๋มเหม่งรู้คิวด้วย
รู้คิว
อ๋อเหรอ จุ๋มเหม่งลูก มีอีกชิ้นหนึ่งลูก มีอีกชิ้นหนึ่งนะลูกอ่ะพี่พี่ให้นะ พี่พี่ให้นะอ้า
ใจเย็นใจเย็นน้อง
โอ้โห
อ่ารับรับคนภาคเพิ่มไหมครับในช่องถ้ามีนะฮะ
ได้เลย
อ่าอนุดูน่าจะแคสแคสผ่านแล้วฮะ
โอเค เดี๋ยว พี่แชมป์คงจะต้องให้จุ๊มเหม่งไปเตรียมตัวละเพราะเดี๋ยวเขาต้อง
ใช่เดี๋ยวน้องก็ต้องดูหนังเหมือนกัน
ดูเหมือนกัน Guardians of the Galaxy
ต้องไปดูเพื่อนโอ้ย
โอ้วันนี้สุดยอดมากๆ นะอ่ะเดี๋ยวให้ PROXIE เชิญชวนทุกคนทิ้งท้ายนะ ให้ได้ไปรับชมกับกับ Guardians of the Galaxy นะ
ครับผม
ครับผมเชิญเลยครับ ขอตัวแทนหนึ่งคนเลย
ได้ครับก็อยากจะขอบคุณที่ให้ PROXIE ได้มาร่วมงาน นี่นะครับก็เป็นเกียรติ จุ๊มเม่งมีอะไรจุ๊มเม่งมีอะไรไหมครับโอเคไม่มีอะไรนะครับก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากทุกคน รับชม Guardians of the Galaxy ในวันพุธที่สามพฤษภาคมนะครับในโรงภาพยนตร์ด้วยครับ
สุดยอดมาก ๆ ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะ USER เสียงมา PROXIE ขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณแม่แป้นด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอน เจ้าจุ๋มเหม่งส่งเสียงอะไรจุ๋มเหม่งด้วย
จุ๊มเม่ง
เชิญเลยครับ เชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลย
เชิญครับ